โรงเรียนบ้านนาเวียง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2482 ตั้งอยู่ ณ บ้านนาเวียง หมู่ที่ 7 ตำบลนาเวียง อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร บนเนื้อที่ 11 ไร่ 2 งาน 9 16 ตารางวา อักษรย่อของโรงเรียน นอหนูจุด วอแหวนจุด สีประจำโรงเรียน สีชมพูขาว คำขวัญของโรงเรียน วินัยดีมีคุณธรรมนำวิชาการ ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิตปัจโชโต หมายถึงปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก เอกลักษณ์ โรงเรียนสืบสานงานอาชีพ อัตลักษณ์ปฐมวัยยิ้มง่ายไหว้สวย การศึกษาขั้นพื้นฐาน รักหอไตรใส่ใจงานอาชีพ ปัจจุบันมีนายเศรษฐการสุภารีดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 19 คน เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการเรียนการสอนจำนวน 11 ห้องเรียน ในปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน 147 คน โรงเรียนบ้านนาเวียงจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช 2551 ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สร้างคนดีคนเก่ง ให้มีความสามารถที่หลากหลาย และมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความประพฤติดี มีคุณธรรม ดำรงตนอย่างมีความสุข โรงเรียนบ้านนาเวียง บริหารจัดการศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนบ้านนาเวียง จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ใช้คุณธรรมนำเทคโนโลยี มีวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งสู่สากลบนพื้นฐานความเป็นไทย ใส่ใจสืบสานงานอาชีพ โรงเรียนบ้านนาเวียงมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะ และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยในปีพุทธศักราช 2567 ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ และได้ดำเนินงานตามโครงการขับเคลื่อน 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ โดยกิจกรรมพัฒนาศักยภาพผู้เรียน ด้านทักษะอาชีพ และการมีรายได้ระหว่างเรียนของผู้เรียน ที่มาของโครงการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มุ่งเน้นให้ประชากรวัยเรียนทุกคน ได้มีโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ มีทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ อีกทั้งครอบครัวของนักเรียนโรงเรียนบ้านนาเวียง ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทางการเกษตร มีฐานะยากจน ส่งผลให้เด็กและเยาวชน ขาดโอกาสทางการศึกษา โรงเรียนบ้านนาเวียงจึงได้มีการจัดทำกิจกรรม พัฒนาศักยภาพของผู้เรียน ด้านทักษะอาชีพ และการมีรายได้ระหว่างเรียนของผู้เรียน ภายใต้โครงการขับเคลื่อน 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพให้นักเรียน โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้เป็นฐานการเรียนรู้จำนวน 3 ฐานการเรียนรู้ประกอบด้วย 1. ฐานเรียนรู้เสริมสวยสตรี ตัดผมชาย 2. พานบายสีสู่ขวัญ ขันหมากเบง 3. ฐานการเรียนรู้ข้าวต้มมัด ขนมเทียน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนตระหนักและเห็นคุณค่าของการประกอบอาชีพ ส่งเสริมสนับสนุน ให้นักเรียนได้เรียนรู้จากภูมิปัญญาท้องถิ่น และได้สืบค้นข้อมูลจากเทคโนโลยี นักเรียนรู้จักวิธีการคิดราคาต้นทุน และผลกำไรที่ควรจะได้รับ และนักเรียนรู้จักใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องถิ่น ได้อย่างมีคุณภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุด เป้าหมายของการดำเนินงาน 1. ด้านปริมาณ 1.1 นักเรียนกลุ่มเป้าหมาย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 92 คน สามารถคิดวิเคราะห์วางแผนการจัดการได้100% 1.2 นักเรียน80%สามารถแสดงผลงานต่อสาธารณชนได้ 1.3 นักเรียนชุมชน ภูมิปัญญาท้องถิ่น ครูและบุคลากรจำนวน 117 คน ได้เข้าร่วมโครงการ100% 1.4 นักเรียน80%สามารถนำความรู้ที่ได้จากการเรียนรู้ หารายได้ระหว่างเรียน เป็นการช่วยเหลือและเพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัว 2. ด้านคุณภาพ 2.1 นักเรียนได้รับความรู้และประสบการณ์นำความรู้มาพัฒนาตนเองให้เกิดคุณค่ายิ่งขึ้น 2.2 นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้หารายได้ระหว่างเรียน กระบวนการของการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านนาเวียงได้ดำเนินการตามกระบวนการ 5 ขั้นตอนดังนี้ 1. P แผน การวางแผนการดำเนินงาน มีการประชุมชี้แจงโครงการ กำหนดวันที่ของการจัดกิจกรรม และประชาสัมพันธ์โครงการ 2. D ดู ดำเนินการจัดกิจกรรม โรงเรียนบ้านนาเวียงได้ดำเนินการจัดกิจกรรมดังกล่าวตามฐานการเรียนรู้ทั้ง 3 ฐานการเรียนรู้ประกอบด้วย ฐานการเรียนรู้เสริมสวยสตรี ตัดผมชาย ฐานการเรียนรู้พานบายสีสู่ขวัญ ขันหมากเบง และฐานการเรียนรู้ข้าวต้มมัดขนมเทียน 3. C เช็ค ตรวจสอบและประเมินผล ได้มีการจัดทำแบบสำรวจความพึงพอใจ และแบบสำรวจสำหรับผู้เข้าร่วมโครงการ 4. A Action ปรับปรุง มีการปรับปรุงการดำเนินงานตามที่ได้รับฟังข้อคิดเห็นจากผู้เข้าร่วมโครงการ จากนั้นสรุปผลการดำเนินตามโครงการ 5 R Report รายงาน รายงานผลการดำเนินโครงการให้ผู้บริหารทราบต่อไป ผลการดำเนินงานที่นักเรียนได้รับ นักเรียนได้ตระหนักและเห็นคุณค่าของการประกอบอาชีพมากยิ่งขึ้น นักเรียนได้เรียนรู้จากภูมิปัญญาท้องถิ่น และสามารถสืบค้นข้อมูลจากเทคโนโลยี นักเรียนรู้จักวิธีการคิดราคาต้นทุน และผลกำไรที่ควรจะได้รับ และนักเรียนรู้จักใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องถิ่นได้อย่างมีคุณภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุด โรงเรียนบ้านนาเวียงขอขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมและรับฟังการนำเสนอผลงานโครงการ การขับเคลื่อน 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ โดยกิจกรรม พัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านทักษะอาชีพ และการมีรายได้ระหว่างเรียนของผู้เรียน หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมต่างๆ ได้ ขอขอบคุณมา ณ โอกาสนี้